ที่ FH Auto Review เรามอบคอนเทนต์ยานยนต์เชิงลึกและน่าติดตามสำหรับผู้ที่หลงใหลรถยนต์อย่างแท้จริง และต้องการมากว่าการมองแอลวบเดียวว่ายานพาหนะคันหนึ่งสามารถทำอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถที่เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยออฟโรด ความแข็งแกร่งทนทานและภาษาการออกแบบที่กล้าท้าทาย ไม่ยอมกลมกลืนกับสิ่งรอบข้าง Jeep Wrangler Unlimited XTREME สีเขียวโอลีฟแมตต์คันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่คือถ้อยแถลงสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งสมรรถนะและเอกลักษณ์อย่างเท่าเทียม ตั้งแต่แรกเห็นคุณก็รู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ SUV ธรรมดาความบึกบึนของตัวถังช่วงล่างยกสูงและอุปกรณ์เสริมที่พร้อมลุยสะท้อนชัดเจนถึงความพร้อมในการพิชิตเส้นทางที่รถส่วนใหญ่ไม่อาจไปถึง ภายนอกโดดเด่นทันทีด้วยสีเขียวโอลีฟแมตต์ที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง พร้อมกลิ่นอายประวัติศาสตร์ของจี๊ปที่มีรากฐานจากการใช้งานทางทหาร ตัวถัง 4 ประตูแบบ Unlimited ช่วยเพิ่มความอเนกประสงค์และความโดดเด่น ในขณะที่สัญลักษณ์ XTREME บริเวณด้านข้างตอนท้ายบ่งบอกถึงความพิเศษเฉพาะรุ่น ล้อออฟโรดสีดำขนาดใหญ่สวมยาง All-Terrain แบบดุดันพร้อมช่วงล่างยกสูงทำให้มีระยะยกตัวและการยึดเกาะที่มั่นคงในทุกสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหินโขดโคลนลึกหรือทะเลทรายบรรยากาศ Black Fender Flare ที่กว้างไม่เพียงเพิ่มมิติความดุดัน แต่ยังป้องกันตัวถังจากเศษดินและหินที่กระเด็นระหว่างการขับ บนหลังคามีแร็คเหล็กขนาดเต็มความยาวพร้อมยางอะไหล่3เส้นในปลอกป้องกันสะท้อนความพร้อมสำหรับการเดินทางไกลในพื้นที่ทุรกันดาร ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า 7 ช่องเอกลักษณ์ของ Wrangler ประกบด้วยไฟหน้าเลดสมัยใหม่ผสมผสานอดีตและปัจจุบันอย่างลงตัว กันชนและแผ่นกันกระแทกเสริมความแข็งแรงและปกป้องขณะขับลุย เส้นสายด้านข้างแสดงให้เห็นถึงความยาวของตัวถัง ระยะความสูงใต้ท้องรถและประตูที่สามารถถอดได้ด้านท้ายติดตั้งยางอะไหล่บนฝาท้ายพร้อมกันชนหลังที่แข็งแรง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับการผสมผสานระหว่างความแข็งแรงแบบลุยได้จริงกับความสะดวกสบายทันสมัย ภายใน XTREME Edition ออกแบบมาสำหรับผู้ขับที่ต้องการทั้งความทนทานและฟังก์ชันใช้งาน เบาะหนังสีดำคุณภาพสูงพร้อมตะเข็บเย็บอย่างประณีต ให้ความสบายแม้ขับทางไกลและทนต่อการใช้งานสมบุกสมบันแผงคอนโซลหน้ามีดีไซน์เรียบง่าย แข็งแรงแต่ติดตั้งเทคโนโลยีครบครันเช่นหน้าจอสัมผัสสำหรับระบบนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ เพื่อการขับที่สะดวกโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย เบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง ห้องโดยสารออกแบบให้รองรับทั้งผู้โดยสารและสัมภาระได้อย่างสะดวก แถบตกแต่งภายในสีเขียวโอลีฟช่วยเชื่อมโยงกับภายนอกอย่างกลมกลืน พื้นที่เก็บของถูกจัดวางอย่างชาญฉลาดเพื่อบรรจุเครื่องมือ อุปกรณ์กู้ภัยและของใช้ส่วนตัวระบบปรับอากาศควบคุมอุณหภูมิภายในให้นั่งสบายในทุกสภาพอากาศ ระบบเสียงให้ความคมชัดแม้ขับแบบเปิดประตูหรือหลังคา ใต้ฝากระโปรง XTREME Edition มาพร้อมเครื่องยนต์สมรรถนะสูงให้แรงบิดสำหรับไต่ทางชันและกำลังสำหรับทางไกล อาจเป็นเครื่อง V6 เบนซินหรือดีเซลเทอร์โบขึ้นอยู่กับการปรับสเปคระบบเกียร์ตอบสนองนุ่มนวลแต่จูนให้ดึงแรงบิดรอบต่ำได้ดีซึ่งสำคัญต่อการขับผ่านอุปสรรค ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อปรับได้หลายโหมด รองรับทั้งเส้นทางโคลนลาดชันหรือหินขรุขระช่วงล่างออฟโรดล็อกดิฟเฟอเรนเชียลและเพลาหนักพร้อมรับทุกความท้าทาย การขับ Jeep Wrangler Unlimited XTREME Edition คือการผสมผสานระหว่างความมั่นใจและจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย ตำแหน่งนั่งสูงให้ทัศนวิสัยกว้าง เหมาะต่อการประเมินเส้นทางพวงมาลัยแม่นยำตามมาตรฐานรถประเภทนี้ ขับทางไกลบนถนนเรียบให้ความมั่นคง แต่เมื่อลงเส้นทางออฟโรดก็กลายเป็นนักลุยที่มั่นคง เสียงรบกวนถูกเก็บในระดับที่เหมาะสมแม้จะใช้ยางดอกลึกและช่วงล่างแบบลุย ระบบความปลอดภัยและช่วยขับขี่มีมาอย่างครบครัน เช่นถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบควบคุมเสถียรภาพระบบช่วยออกตัวบนทางชันระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน การจัดการแรงฉุดและระบบเบรกที่มั่นใจได้ความแข็งแกร่งเชิงกลผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้ทั้งการผจญภัยและการใช้งานประจำวันมีความอุ่นใจ เสน่ห์อีกประการของรุ่นนี้คือความอเนกประสงค์ หลังคาและประตูสามารถถอดได้แปลงร่างจาก SUV ปิดทึบเป็นรถเปิดโล่งรับลมเหมาะกับทั้งการขับในเมืองที่ต้องการความโดดเด่น และการเดินทางในพื้นที่ห่างไกลที่ต้องการอิสระเต็มที่ การเป็นเจ้าของรถแบบนี้เกินกว่าความคุ้มค่าเชิงใช้งาน แต่มันคือการใช้ชีวิตไม่ว่าคุณจะมุ่งหน้าสู่ภูเขาข้ามทะเลทรายหรือวิ่งในเมือง Jeep Wrangler Unlimited XTREME Edition ให้ทั้งสมรรถนะความสบายและภาพลักษณ์ที่พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ การดูแลและอะไหล่หาง่าย และชุมชน Jeep เต็มไปด้วยความผูกพันของผู้ใช้ที่มีใจรักเหมือนกัน ในตลาดที่เต็มไปด้วย SUV เน้นความสบายและการขับในเมืองรุ่นนี้โดดเด่นในฐานะออฟโรดแท้ที่ไม่ละทิ้งรากเหง้า แต่ผสมเทคโนโลยีสมัยใหม่กับจิตวิญญาณแห่งอิสรภาพ ความทนทานและความตื่นเต้นในการสำรวจสีเขียวโอลีฟแมตต์ไม่ใช่แค่สีแต่คือสัญลักษณ์ของสายเลือดนักลุยและความแตกต่างจากฝูงชน Jeep Wrangler Unlimited XTREME Edition ไม่ได้สร้างมาเพื่อทุกคนและนั่นคือจุดเด่นมันคือสำหรับผู้ที่ต้องการยานพาหนะสะท้อนความเป็นนักสำรวจ ความเคารพในพลังเครื่องยนต์และความจริงแท้ มันคือเพื่อนคู่ใจในเส้นทางผู้ปกป้องในสภาพสุดโหดและเป็นผืนผ้าใบให้คุณตกแต่งตามใจ ที่ FH Auto Review เราภูมิใจนำเสนอไม่ใช่แค่ตัวเลขและสเปค แต่รวมถึงเรื่องราวและความรู้สึกเบื้องหลังรถที่เรารีวิว รถอย่าง Jeep Wrangler Unlimited XTREME Edition ทำให้เรานึกถึงว่าทำไมโลกยานยนต์ถึงน่าหลงใหล พวกมันไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นกุญแจสู่การผจญภัย การค้นพบสถานที่ใหม่ และเป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณแห่งการเดินทาง หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้และอยากเห็นเนื้อหาละเอียดลึกซึ้งของรถที่น่าตื่นเต้นจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตาม FH Auto Review เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป